สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Winner on Tour นะฮะ มาแล้ว ดูจากท่า drift ครับ โอ้โห มันมากเลย หักซ้ายไปนิดนึง เดี๋ยวเรามาดูมุมนี้นะครับ กำลังมาครับ เลี้ยวแล้ว เลี้ยวแล้ว แม่ ยัง drift ได้ต่อ โอ้โห drift มันมากเลยรอบนี้ หลังจากฝึกซ้อมอย่างหนักนะครับ เดี๋ยวมีเพื่อนมาชวนท้าแข่งกับสเก็ตบอร์ด ต่อไปก็คงจะแข่งกับเพื่อนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยนะครับแม่ตอนนี้ออร์แกนขึ้นนำไปแล้ว น้องวินเนอร์ก็ยังไล่ตามมาติดๆนะครับ แม่ดูจากมุมนี้เนี่ย ขยับขาเร็วมากเลยครับน้องออร์แกนขึ้นนำ วินเนอร์ยังตามอยู่ ไกลแซงแล้ววินเนอร์แซงได้แล้ว หันซ้ายหันซ้ายมองว่าพี่ออร์แกนมาทันหรือยัง คลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ
ต้องกดติดตามน้องวินเนอร์ด้วยครับสวัสดีครับ